เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวออกห้างซื้อเงินสดมาเลยนะ ราคานี้เร้าใจมากเร้าใจมากรถสิบปีจะไม่เก็บสีเลยก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ เป็นเกียร์ออโต้นะ multifunction ซ้ายขวาได้เป็นขับสี่ด้วยนะ ข้างหลังพับได้นอนราบได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท
หกพัน บาท
สต็อกเข้าใหม่ หนึ่ง คันนะครับ วันนี้อยู่กับ เอส ยู วี น่าใช้นะ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท อยู่กับค่าย MAZDA CX-5 นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสอง XDL นะครับผม ขับ สี่ ปี สองพันสิบห้าจุดสองพันสิบหก รถคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้มือเดียวออกห้างซื้อเงินสดมาเลยนะ อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบชุด ป้ายแดงคันนี้ขายอยู่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท ด้านหน้านะครับนี่มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม สองจุดสอง ดีเซล เซ็นเซอร์กะระยะ สอง จุดมาดูภายในกันหน่อย ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยนะ มีเก็บสีฝากระโปรงมานะครับ เพราะรถ สิบ ปีนะ จะไม่เก็บสีเลยก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่รถเขาดูแลดีเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะ ไมล์วิ่งไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้นะครับผม ด้านข้างมาพร้อมแม็กสิบเก้า ยางปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้น นี่เจ้าของดูแลดีมากนะ เป็นผู้หญิงใช้นะ ดูเดี๋ยวครับเบาะหนังเห็นไหมแน่นๆตึงๆเป็นเกียร์ออโต้นะ multifunction ซ้ายขวานะครับนี่ด้านนอกและในสีเดียวกันเห็นไหมได้เป็นขับ สี่ ด้วยนะ แล้วผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาท นี่ใครมองหาอยู่ข้างหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดนะครับผม MAZDA CX-5 นะครับ All-Wheel Drive นะครับขับ สี่ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ สาม เสาอากาศชีพฉลามท้ายเดิมนะครับ ไม่มีขยับเลย ข้างหลังกว้างขวางนะพับเบาะลงได้นะครับยางอะไหล่อยู่ด้านนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท นี่ใครมองหา เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลนะ กับแคมเปญดีๆบัตรประชาชนใบเดียวออกรถ เพียงท่านมีผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนชิบายผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือมีสินเชื่ออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้ว สิบสอง รอบบิล มาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้เลย ถ้าได้สิทธิ์ได้วงเงินขับรถกลับบ้านได้เลย เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว และไม่ต้องกลัวครับถ้ามาแล้วไม่ได้สิทธิ์ติดเอกสารมาให้ตั้มหน่อยบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement หกเดือนนั่งรอตั้มหนึ่งชั่วโมงรู้ผลทันทีครับผมเช็คแล้วว่าผ่านค่อยมาจำกับผมเช็คแล้วไม่ผ่านไม่ต้องมาจำกับผมรู้เรื่องเลยเป็นไงชัดเจนไหมใครเกิดเดือนมกรานะครับพี่ตั้มมีของขวัญวันเกิดให้ด้วยลูกค้าท่านใดที่มาทำสัญญากับตั้มนะในวันที่มาทำสัญญาวันรับรถที่มีสลิปนะอย่าลืมเอาสลิปเงินเดือนนะครับมาแลกคูปองน้ำมันกับตั้มได้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะนี่ผมยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บอะไรเลยใครมองหารถ เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลผ่อน หกพัน บาทนะกับ MAZDA CX-5 นะ สองจุดสอง XDL นะครับตัวนี้เป็นขับ สี่ ปี สองพันสิบห้าจุดสองพันสิบหก ตั้มขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทออกได้ทุกอาชีพปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโทรให้ทันครับคันนี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ขอสายพี่ตั้มนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มดูแลคุณเองครับ